หากเราย้อนกลับไปในปลายยุค90นะครับตอนนั้นเป็นยุคที่เรียกว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตรวมถึงสปีดข,ของอินเทอร์เน็ตเนี่ยกำลัง,งพุ่งสูงขึ้นนะครับผู้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตแบบด i a l อัพมาเป็นบอร์ดแบนนะครับเพิ่มความเร็วจาก50กิโลบิตต่อวินาทีเป็นมากกว่า1เมกะบิตต่อวินาทีในปี2003หรือเร็วขึ้นประมาณ20เท่าและเมื่อตัดภาพมาที่ปี2006นะครับการรับส่งข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตถึงเป็ช้งาเปอร์เซ็นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีหลักที่ผู้คนใช้ในการละเมิดลิขสิทธิ์เพลงภาพ,พยนตร์และวิดีโอเกมแต่แตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับต้องบอกว่าทอร์เรนต์เองเนี่ยมันเหลือเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของการใช้งานอินเทอร์เน็ตเท่านั้นและทอร์เรนต์เนี่ยมันเติบโตขึ้นมาจนกลายเป็นที่นิยมได้อย่างไงนะครับและทําไมมันถึงหายไปไปรับฟังกันได้เลยครับผม Welcome to Geek Story Powerful Story Inspire People สวัสดีครับผมดนทลาดนจากโด,ดนบล็อกนะครับและนี่กิยการ g ิกสตอรีนะครับรายการที่จะมาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับวันนี้จะมาพูดถึงทอ r เลนกันนะครับผมว่าหลายๆละคนในยุค90 2000ต้องเคยใช้อย่างแน่นอนนะครับ มันกลายเป็นเรื่องปกติไปมากๆนะครับในยุคที่อินเทอร์เนต็ตเนี่ยมันเริ่มมีความเร็วสูงขึ้นและทุกคนต่างโหยหาทั้งเพลงภาพ,พยนตร์วิดีโอเกมแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับในยุคนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าทราฟิกกว่า70%ของการใช้งานอินเทอร์เนต็ตเนี่ยเป็นการใช้งาน t o r r e นต์นะครับซึ่งความก้าวหน้าของทฤษฎี t o r r e นต์เนี่ยโ,โหเรียกได้ว่าเปิดโลกมากๆนะครับ ทุกคนเนี่ยก็แห่กันมาโหลดรูปภาพหรือเพลงไม่ต้องใช้เวลานานอีกต่อไปนะครับใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเพียงเท่านั้นตอนนั้นเองเนี่ยมันยังไม่มี Netflix ไม่มี Disney Plus แพลตฟอร์มอย่าง iTunes ก็เพิ่งเริ่มต้นมานะครับในยุคนั้นเองเนี่ยอินเทอร์เน็ตเป็นเหมือนดินแดนที่ไร้กฎหมายกฎระเบียบนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยไม่รู้วิธีที่จะสร้างไรายได้จากมันซึ่งช่องวางาง่างหังกล่าวนี้นะครับมันก็เกิดระบบเพียร์ทูเพียขึ้นนะครับ ตอนนั้นเองเนี่ยสมมุติว่าเราต้องการฟังเพลงใหม่ๆนะครับทุกคนทั่วโลกสมมุติมันมีเพลงใหม่ติดบิลบอร์ดชาร์ตทุกคนก็อยากฟังมันนะครับแต่มันก็ไม่มีวิธีง่ายๆที่จะทําได้นะครับไม่มีเว็บไซต์ให้ดาวน์โหลดเพลงได้โดยตรงซึ่งแทนที่จะมีแพลตฟอร์มที่มันถูกกฎหมายนะครับคนก็ริบเพลงจากแผ่นซีดีและตัดสินใจใช้แพลตฟอร์ม Peer topeer โดยผู้ใช้จะสีดไฟล์ให้คนอื่นนะครับบนแพลตฟอร์มกลางอย่างตอนนั้นก็มีที่ดังๆอย่าง Napster นะครับ โดยไม่ได้อัปโหลดไฟล์ขึ้นไปนะครับแต่ว่าอนุญาตให้คนทั่วไปเนี่ยดาวน์โหลดเพลงโดยตรงจากคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นนะครับซึ่งเมื่อเรามีไฟล์นั้นอยู่ในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะสีให้คนอื่นได้เช่นเดียวกันยิ่งมีสีเดิมมากนะครับการดาวน์โหลดก็จะยิ่งง่ายขึ้นนะครับ ระบบเพ er ียร์ทูเพีย์นี่เองนะครับที่ทําให้การแพร่กระจายของเพลงหรือภาพยนตร์ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยมันเป็นไปอย่างรวดเร็วมากๆแพลตฟอร์มอย่าง n a p s t e r l ์ m า i ไวบิด r อร์เรเริ่มปรากฏขึ้นนะครับและในไม่ช้าเนี่ยก็มีผู้ใช้งานหลายล้านคนซึ่งอินเทอร์เน็ตในยุคปี2000เนี่ยมันเป็นคนละโลกเลยนะครับกับอินเทอร์เน็ตในยุคปัจจุบันทุกคนเนี่ยกำลังมองหาการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับแน่นอนว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแถมยังมีไวรัสซ่อนอยู่ในไฟล์เศษมากมายนะครับ แต่มันก็ไม่ได้หยุดให้ผู้คนมาดาวน์โหลดสิ่งเหล่านี้นะครับเพราะว่ามันใช้งานง่ายอุตสาหกรรมภาพยนตร์และดนตรีเนี่ยไม่เคยเห็นการละเมิดลิขสิทธิ์ที่แพร่หลายขนาดนี้มาก่อนเลยด้วยซ้ำนะครับสุดท้ายมันก็แย่ลงเรื่อยๆนะครับทอรเรนต์เองเนี่ยก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายในปี2006อย่างที่กล่าวไปนะครับ70%ของทราฟิกอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเป็นการแชร์ไฟล์แบบเพียร์ทูเพียร์ผู้คนไม่จําเป็นต้องซื้อแผ่นซีดีเพื่อฟังเพลงนะครับพวกเขาสามารถใช้ทอรเรนต์และ ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับสำหรับผู้ใช้แต่มันทําให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยสูญเสียแทบจะทุกอย่างสมาคมภาพยนตร์แห่งอเมริกานะครับหรือ Motion Pictures Association of America เนี่ยสูญเสียไรายได้ที่ควรจะได้มากกว่า2,300ล้านดอลลาร์นะครับเนื่องจากการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอินเทอร์เน็ตซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมันก็มาจากเพ er ีจทูเพียนั่นเองนะครับเหล่าศิลปินเห็นเพลงและอัลบั้มใหม่ของพวกเขาเนี่ย รั่วไหลออกไปในแพลตฟอร์มเหล่านี้และก็ถูกดาวน์โหลดฟรีๆนะครับและไม่ใช่แค่ศิลปินเท่านั้นนะครับอุตสาหการรมบันเทิงระดับโลกเนี่ยมันก็ได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดการซึ่งเจ้าของลิขสิทธิ์ก็จําเป็นต้องดาเนินการบางอย่างนะครับสัญชาตญาณแรกของบริษัทสื่อที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์คือการไล่ล่าเจ้าของแพลตฟอร์มนั่นก็คือแพลตฟอร์มเพียร์ทูเพียขนาดใหญ่นะครับเพราะว่าถ้าปิดพวกมันได้เนี่ยผู้ใช้ก็ไม่สามารถที่จะละเมิดลิขสิทธิ์ได้นะครับ หนึ่งในแพลตฟอร์ม p e e r t o p e e r ีย er แรกๆก,ก็คือ n a p s t e r นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายแรกๆแ,แ,แต่ n a p s t e r เนี่ยทำผิดพลาดร้า,รายแรงอย่างหนึ่งนะครับแม้บริษ,ษัทเนี่ยจะไม่ได้เป็นผู้เก็บเพลงไว้เองนะครับแต่พวกเขาใช้เซิร์ฟเวอร์แบบรวมศูนย์ในการจัดระเบียบไฟล์และเมอดลิขสิทธิ์เหล่านี้ทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมีเป้าหมายในการดาเนินการที่ชัดเจนนะครับสุดท้าย n a p s t e r ถูกฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายหลายสิบล้านนะครับโดยเจ้าของลิขสิทธิ์หลายราย ซึ่งรวมถึง A M Records หรือแม้แต่วง Metallica เองก็มีส่วนร่วมในการฟ้องร้องนะครับในช่วงการฟ้องร้องเองเนี่ยมันมีบางสิ่งเกิดขึ้นนะครับการฟ้องร้องเหล่านี้เองเนี่ยทำให้ Napster ได้รับความสนใจจากสื่อมากขึ้นมีคนสมัครใช้งานเพิ่มขึ้นสูงถึง80ล้านคนนะครับไม่เพียงเท่านั้นนะครับผู้ใช้เดิมยังเริ่มดาวน์โหลดให้มากที่สุดเท่าที่จะทําได้ก่อนที่แพลตฟอร์มมันจะหายไปซึ่งหลังจากการฟ้องร้องได้จ่ค่าเสียหายมากมาย นเตอร์ก็ยื่นล้มละลายในเดือนกันยายนปี2002ต่อมาคาดีอื่นๆก็เริ่มเกิดขึ้นนะครับโดยที่มีความโดดเด่นที่สุดก็คือที่สมาคมอุตสาหกรรมเพลงแห่งอเมริกาฟ้องลามไวนนะครับในนามของค่ายเพลงซึ่งพวกเขากล่าวหาว่าลามไวเองเนี่ยทำให้อุตสาหกรรมดนตรีเสียหาย75ล้านล้านดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าเทียบกับ g d p ของทั่วโลกในเวลานั้นเนี่ยมันมีเพียงแค่5้แก้วล้านล้านดอลลาร์นะครับสารจึงระบุว่าตัวเลขเหล่านี้มันเป็นเรื่องเกินจริงนะครับ สุดท้ายสมาคมอุตสาหกรรมเพลงแห่งอเมริกาเรียกร้องค่าเสียหาย50,000ล้านดอลลาร์และในที่สุดก็มีการตกลงกันที่105ล้านดอลลาร์นะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเจ้าหน้าที่ดําเนินการทางกฎหมายกับแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับมันก็จะเกิดไฮดราขึ้นมานะครับเกิดอีก3-4แพลตฟอร์มปรากฏขึ้นมานะครับผู้ใช้ก็แค่เพียงแค่ย้ายจากแพลตฟอร์มเดิมไปยังแพลตฟอร์มใหม่และดําเนินการดาวน์โหลดที่ผิดกฎหมายต่อไปนะครับ นอกจากนี้แพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นในยุคหลังนะครับยังกระจายสูงมากขึ้นและเริ่มที่จะติดตามได้ยากขึ้นการฟ้องร้องก็ใช้เวลานานขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่นักสตอร์ใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีในการถูกปิดแพลตฟอร์มท o ลเลนต์อย่าง l ลม์ไวเนี่ยยังคงดำเนินการได้ถึง10ปีนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ใช้เวลาหนึ่งทศวรรษในการจับกลุ่มผู้ก่อตั้ง p i r a t e Bay คนสุดท้ายและแม้จะจับได้แต่เว็บไซต์ของพวกเขาก็ยังคงอยู่นะครับ เจ้าของลิขสิทธิ์และศิลปินบางรายเนี่ยพยายามใช้กลยุทธ์ใหม่นะครับหากพวกเขาไม่สามารถปิดทอร์เรนต์ได้ตามกฎหมายพวกเขาจะฆ่ามันจากภายในนะครับในปี2003มาดอนนาตั้งใจปล่อยเพลงอัลบั้มล่าสุดของเธอ m เมริ a n Life ลงบนแพลตฟอร์ม peer-to-peer pe er นะครับแต่มันไม่ใช่เพลงของเธอจริงๆสําหรับผู้ใช้ที่กําลังค้นหานะครับแม้เพลงอาจจะดูเหมือนปกตินะครับแต่แทร็กเนี่ยมันไม่มีเพลงนะครับมีแค่เสียงมาดอนนาพูดว่า what the fuc k do you think you are doing ซึ่งสิ่งนี้เองเนี่ยถูกเรียกว่า torrent poisoning นะครับมันทําให้ข้อมูลมีความน่าเชื่อถือน้อยลงและทําให้ผู้ใช้บางคนตกใจซึ่งมันก็อาจจะมากพอที่จะหยุดพวกเขาจากการใช้ Torrent ไม่ใช่แค่ศิลปินนะครับที่ทําแบบนี้เพราะ h o w l a b o l a t o r y นะครับตั้งใจปล่อยวิดีโอเกมล่าสุดของพวกเขา earthbound สำหรับผู้ที่ดาวน์โหลด ทุกอย่างเนี่ยดูปกติมากๆในตอนแรกนะครับแต่เมื่อเกมเริ่มไปเรื่อยๆเนี่ยความยากก็จะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไม่เพียงเท่านั้นนะครับพอเกมใกล้จะจบเนี่ยเกมจะค้างนะครับเมื่อผู้เล่นรีบูตพวกเขาจะเห็นว่าสิ่งที่พวกเขาเล่นมาทั้งหมดถูกลบโอ้มันเป็นการลงโทษคนที่มาดาวน์โหลดเกมของพวกเขาแบบผิดกฎหมายได้อย่างแสบสันมากๆนะครับ แต่แม้จะมีการฟ้องร้องและมีการวางยาพิษทอร์เลนมากมายแต่มันก็ไม่ได้ผลนะครับทอเลน์เองเนี่ยก็ยังคงเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับองค์กรสมาคมที่เกี่ยวข้องกับเพลงสื่อบันเทิงต่างๆจึงลองใช้กลยุทธ์ข่มขู่นะครับในขณะที่ไล่ล่าเจ้าของแพลตฟอร์มพวกเขายังเริ่มฟ้องร้องผู้ใช้ด้วยนะครับผู้ใช้หลายหมื่นคนเนี่ยได้รับการฟ้องร้องเพราะดาวโหลดเพลงอย่างผิดกฎหมายมีนักศึกษามหาวิทยาลัยที่พบว่าตัวเองเนี่ยถูกเรียกเก็บเงินในจํานวนที่เกินจริงนะครับ ตัวอย่างเช่นเจมี่โทมัสแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูก2คนนะครับถูกปรับ222,000สดอลลาร์สำหรับการแชร์เพลง24เพลงบนคาซ่านะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มแชร์เพลงยอดนิยมในตอนนั้นนะครับสมาคมอุตสาหกรรมเพลงเองเนี่ยก็บังคับให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เนต็ตหรือ ISP ส่งข้อมูลผู้ใช้ตามกฎหมายนะครับพวกเขาสงสัยว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่ง ISP เองเนี่ยต้องส่งข้อมูลโดยไม่ต้องได้รับการอนุมัติจากผู้พิพากษานะครับ ซึ่งนําไปสู่การใช้อํานาจในทางที่ผิดและสมาคมอุตษาหกร,รมเพลงเองเนี่ยก็เริ่มส่งคําฟ้องร้องเนี่ยเป็นพันๆคดีน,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 นะครับไปยังผู้ใช้ที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์มแม้จะใช้งานเพียงเล็กน้อยก็ตามนะครับซาร่าบอร์คุณยายคนหนึ่งนะครับถูกฟ้องเพราะใช้ซอฟต์แวร์คาซาสําหรับ Windows เพื่อดาวน์โหลดเพลงแนวแรปแต่ข้อมูลก็คือเธอมีแค่คอมพิวเตอร์มาอินทอนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนไปในปี2003นะครับผู้พิพากษาเนี่ยตัดสินว่ากฎหมายที่เหล่าสมาคมอุตสาหกรรมเพลงของอเมริกาใช้ในการขอข้อมูลผู้ใช้จาก ISP มันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นพวกเขาจะทําได้ต่อไปเนี่ยต้องดําเนินการภายใต้การกํากับดูแลของผู้พิพากษาจากนั้นเหล่าเจ้าของลิขสิทธ์ก็ลองใช้กลยะุทธ์อื่นอีกครั้งนะครับตอนนั้นเนี่ยพวกเขาตัดสินใจว่าจะ t r a ็กไปที่เงินทุนนะครับแทนการไล่ล่าทุกแพลตฟอร์ม พวกเขาต้องป้องกันไม่ให้แพลตฟอร์มใหม่เกิดขึ้นโดยการตัดแหล่งเงินทุนนะครับก็ต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเรนต์เองเนี่ยสร้างรายได้ผ่านการแสดงโฆษณานะครับหากเจ้าหน้าที่สามารถหยุดรายได้ของพวกเขาได้เนี่ยก็จะหยุดแรงจูงใจเบื้องหลังเว็บไซต์เหล่านี้นะครับโดยพวกเขาได้สร้างรายชื่อเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วเริ่มกดดันเซิร์ชเนอินอย่าง Google ให้บล็อกลูกค้าจากการเข้าถึงแพลตฟอร์มเหล่านี้มันเป็นการลดจํานวนการเข้าชมนะครับแต่ที่สําคัญกว่านั้นก็คือเพื่อลดรายได้จากโฆษณานั่นเอง Google, m i c r o s o f t Yahoo, AOL และบริษัทอื่นๆอีกมากมายเนี่ยก็ให้คอมมิชเมน์นะครับว่าจะช่วยบล็อกไม่ให้ผู้ใช้เนี่ยไปยังเว็บไซต์ละเมิดลิขสิทธิ์เหล่านี้นะครับสิ่งนี้แน่นอนว่ามันทำร้ายเว็บทอร์เรนต์อยู่แล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะฆ่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เพราะยังมีอีกหลายล้านคนที่ใช้ทอร์เรนต์ไฟล์และแพลตฟอร์มเหล่านี้มันก็ยังคงดำเนินอยู่ได้ต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางออกสุดท้ายเนี่ย กับการเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงต้นปี2000แพลตฟอร์ม e อีคอมเมิร์ซยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะครับไอจูนเปิดตัวในปี2001หลังจากการเปิดตัวแพลตฟอร์มอย่าง n นปสเตอร์และต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับก่อนที่จะได้รับการยอมรับในวงกว้างซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยมันไม่มีทางเลือกที่ถูกกฎหมายมากนักนะครับบริษัทต่างๆเนี่ยยังคงหาวิธีที่จะขายคอนเทนต์ของพวกเขาออนไลน์ ตอนนั้นทอนร์เรนต์จึงเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดสําหรับหลายคนในการบริโภคสื่อนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในปี2007นะครับท่ามกลางการต่อสู้ระหว่างกลุ่มทอร์เรนต์และเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายเกิด Killer Platform ตัวจริงก็คือ Netflix นั่นเองนะครับเพราะว่าหลังจากการเกิดขึ้นของ Netflix เนี่ยผู้ใช้สามารถดูอะไรก็ได้ที่ต้องการในราคาเพียงเดือนละ9ดอลลาร์นะครับ น็ตฟลิก็ได้รับความนิยมอย่างสูงในเวลาเพียง2ปีเนี่ยพวกเขามีผู้สมัครสมาชิกมากกว่า11ล้านคนซึ่งเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าในอีก2ปีต่อมาซึ่งนี่คือสิ่งที่ฆ่าทอร์เรนต์จริงๆนะครับนั่นก็คือความสะดวกสบายนั่นเองนะครับมันเป็นต่างง่ายๆนะครับถ้าวิธีที่ถูกกฎหมายมันง่ายกว่าและราคาสมเหตุสมผลแน่นอนว่าทุกคนก็จะใช้บริการที่มันถูกกฎหมายนะครับมันมีเพียงคนส่วนน้อยเท่านั้นนะครับที่คิดที่จะละเมิดลิขสิทธิ์คอนเทนต์เพื่อให้ได้ดูฟรี free. แต่ความสะดวกสบายคือสิ่งที่ขับเคลื่อนไม่เพียงแต่การซื้อคอนเทนต์เหล่านี้นะครับแต่ยังรวมถึงพฤติกรรมของเราด้วยนะครับเพราะการดูรายการและภาพยนตร์อย่างถูกกฎหมายมันง่ายกว่าการใช้ทอร์เรนต์นะครับนอกจากนี้การเปิดตัวแพลตฟอร์ม Subscription เพิ่มเติมอย่าง Spotify ก็ทำให้ผู้ใช้มีเหตุผลน้อยลงที่จะใช้การละเมิดลิขสิทธิ์หลังจากนั้นทอร์เรนต์ก็ค่อยๆเริ่มเสื่อมความนิยมลงไปนะครับภายในปี2011เนี่ย เพียร er ูเพีย er, ลดลงเหลือต่ำกว่า19%ของทราฟิกข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตในอเมริกาเหนือภายในปี2013ทราฟิกลดลงเหลือเพียงแค่7.39%มันอยู่ในช่วงขาลงอย่างต่อเนื่องนะครับในปี2015เนี่ยทราฟิกของเพียรูเพียทั้งหมดเหลือเพียงแค่ประมาณ3%ของทราฟิกในอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับเรียกได้ว่ามันลดลงแบบดิ่งลงอย่างมากครับ สิ่งนี้มันได้สร้างผลกระทบแบบลูกโซ่นะครับเพราะว่ามีคนน้อยลงบนแพลตฟอร์มแล้วเมื่อลิขกสิทธิ์เหล่านี้มันก็ทําให้มีคนน้อยมากที่จะสีดไฟไม่เพียงแต่มีการรับส่งข้อมูลน้อยลงนะครับแต่การใช้งานทอร์เรนต์เนี่ยมันก็ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับในปี2017นะครับกลุ่มแพลตฟอร์ม p พียร์ท er ูเนี่ยมีการขู่นะครับว่าจะปล่อยซีรีส์ชื่อดัง orange is the new black บน Bit t o r r e n t นะครับก่อนที่จะออกฉายอย่างเป็นทางการแต่หลังจากที่มีการปล่อยออกมาจริงๆนะครับ ทบจะไม่มีผลกระทบอะไรเลยนะครับเพราะว่าผู้ใช้ที่ดาวน์โหลดเถื่อนๆเนี่ยพวกเขาแทบจะไม่สมัครสมาชิกของ Netflix กันอยู่แล้วนะครับมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อ Netflix เลยด้วยซ้ํแตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับเรดาร์ว่าทอร์เรนต์เนี่ยมันก็แทบจะหายไปเกือบจะหมดแล้วนะครับแม้มันจะมีอยู่บ้างนะครับแต่มันเป็นเพียงส่วนเล็กๆมันอยู่บนชายขอบของอินเทอร์เน็ตมัเท่านั้นนะครับเพราะว่าทอร์เรนต์เนี่ยมันไม่สะดวกแล้วนะครับในยุคปัจจุบัน แม้การละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยยังคงมีอยู่ในปัจจุบันแต่มันไม่ใช่เรื่องของเพียร์ทูเพียร์นะครับแต่ว่ามันเป็นการสตรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายแทนซึ่งมันก็คือการโคลนแพลตฟอร์มอย่าง Netflix แต่ว่ามาทําแบบผิดกฎหมายนะครับและด้วยแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งที่มันมีอยู่มากมายในปัจจุบันนะครับรวมถึงราคาที่มันถูกปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สมมุติเราอยากดูบางอย่างเนี่ยมันก็มีแค่ในแพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแพลตฟอร์มสตรมมีมมิ่กมมานนร้ับคขึะ ภายในปี2016เนี่ยการสรีมมิ่งที่ผิดกฎหมายเนี่ยได้ครองสัดส่วนสูงถึง73%ของการละเมิดลิขสิทธิ์ทางอินเทอร์เน็ตทั้งหมดนะครับแต่ว่ามันเทียบไม่ได้เลยนะครับกับยุคข,ของ BitTorrent นะครับก็ต้องบอกว่าคนที่เติบโตมากับ BitTorrent และ Napster เนี่ยก็เริ่มที่จะแก่ตัวลงนะครับและมีแนวโน้มที่จะละเมิดลิขสิทธิ์น้อยลงไปทุกที คนรุ่นใหม่เองเนี่ยก็เติบโตในโลกที่แตกต่างออกไปนะครับพวกเขาเกิดมาพร้อมกับ Netflix Spotify และวิธีที่สะดวกและถูกกฎหมายทุกอย่างนะครับพวกเขาแทบจะไม่มีความต้องการใดๆหรือความจำเป็นใดๆที่ต้องใช้ т r r e n ์หรือพูดอีกอย่างก็คือพวกเขาแทบไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันเคยมีอยู่นั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของ торр ณ์ใน e p ีนี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสหรับเพื่อที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิเรรจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็ สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Flower Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์มบล็อกดีดในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายัางไงก็ฝากกด follow ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางหนึ่งในส่วนของ LineA ที่ Adradol a, a d t h a l สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดตแคสดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไรก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ